หลายคนก็คงจะ ทราบกันอยู่แล้วว่าเพลงที่เราโชว์ไปครับชื่อเพลงว่าอะไร เพลงแรกเพลงแรก
เพลงแรก
อ่า
Limit Break เพลงที่สองนะครับ ยา
เก่งมากเก่งมาก
Limit Break และ Blind Spot นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในรายการเจ็ดแปดเก้า Survival ก็สมัยที่พวกเรายังเป็น trainee แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในรายการนั้นมาจนได้เดบิวต์มาถึงวันนี้
อืม
แล้วเนื่องในโอกาสของ The First Concert ของ BUS เนี่ยเราก็อยากจะ นำสองเพลงนี้ที่เราแบบเคย perform กลับมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี้มันจะเหมือนกับเป็นการเรียกว่าอะไรอะเราเอาเพลงเก่าๆที่เราเคยมีมา
อืม
perform ใช่ไหมเหมือนกับว่าย้อนกลับไปในช่วงนั้น ย้อนกลับไปในช่วงนั้นที่เราได้ perform ด้วยกัน วี ที อาร์ เมื่อกี้นี้ก็เป็นในเรื่องของการย้อนเวลาด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ อะไรต่อนะ
อะไรต่อเหรอ อ๋อ เป็นไง perform เพลงเนี้ยไม่ได้
อ๋อ
perform มานานแล้วเนอะ
ใช่ ก็ก็ดีนะ
นั่นนะ
แต่ผมบอกเลยนะครับว่าการการเอา
สนุกสนุกสนุก
Limit Limit Break กลับมา perform เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำนะว่าเราเริ่มแก่แล้ว มันก็ยิ่งตอกย้ำนะว่าเราเริ่มแก่แล้วการที่เอา Limit Break กลับมา perform
ไม่น่าใช่แล้วอันนี้
อ๋อนี่คือนี่คือ
ไม่ไม่คือครูอาจจะยังแต่เราอาจจะใช่แล้ว
เออจริงจริงเนี่ยอาจจะใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยอมยอมยอม
อย่างนี้
แล้วก็ผมไม่รู้นะคนดูเห็นอะไรตอนนี้แต่ผมมองเพื่อนผมแสบตามากตอนนี้
ก็แบบว่าโคตร
ไม่ก็
เขาตัดได้
เกลียด
อะไรนะ
อะไรนะ
แสบตา
แสบตาเหมือนกัน แสบตาเหมือนกัน
แสบตาเหมือนกันอ๋อ โอเคครับ
อ้าว งั้น
แต่ตาก็ถูกแล้วดิเพราะวันนี้เรามา Light the World นะครับ
เออ คือชุดเราแสบตาเนี่ยแต่ว่าเข้าตรงเลยมีเลขด้วยนี่
อ๋อ
ไม่รู้มีใครสังเกตไหม
โกหก
ไม่จริงอ่ะไม่สังเกตหรอกไม่จริงอ่ะ
มาพูดไงก็เลยนึกได้
อ่ะเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร โอ้โห
มีหลายมีหลายเลขนะตอนเนี้ย
มี เดี๋ยวนะแป๊บนะมีมีเป็นล้านเลยเหรอ อ่ะเลขเลขมันคือเลขอะไรมันคือเลขอะไรกับเลขของอะไร
ความหมาย
เรื่องของเสื้อ
ไม่รู้เรื่อง
ของพี่ยง
พี่ยงพี่ยง
เฮ้ย พี่ยง
พี่ยง
ก็ถูกใช่
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นอ่ะอธิบายก่อนอธิบายก่อน
ใช่ครับ คือ เลขเนี้ยข้างหลังเสื้อพวกผมเป็นเลขที่มาจากรายการเจ็ดแปดเก้า Survival มาจากชุด
สุดดี
ยูนิฟอร์มจาก mission แรกครับ
อ่า
อ่า
ซึ่ง เลขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
และเลขของแต่ละคนพี่ยงอ่ะเป็นคนเลือกให้เลยเฉพาะของคนคนนั้น
แล้วก็ไม่ได้เลือกมาแบบอยากจะเลือกก็เลือกนะคนนี้เขาต้องแบบดูตัวเลขมูมูหน่อย
อ่า อ่าเขาเรียกว่า
Yeah
เพราะฉะนั้น
ศาสตร์ของตัวเลข
ใช่เลขของทุกคนเนี่ยมีความหมาย
ใช่
อืม
ซ่อนอยู่นะ
อย่างเช่น
อ่ะดูของของของมาของมาร์คเลขอะไร
อ่ะพี่มาร์ค อ่ะโชว์โชว์โชว์ มาร์คคริส
มาร์คคริสเบอร์ห้า
number five
อ่า
ทำไม
เล่นเมื่อกี้
เออครับเออครับ
เอาเบอร์ห้าเบอร์ห้าเพราะอะไร
คือเลขห้าเนี่ยครับ พี่ยงบอกว่าแปลว่าสติ
ก็คือมีสติเยอะเลยได้เลขห้า
เปล่าตอนนั้นผมเคยถามแล้ว พี่ยงบอกว่าเปล่าเอาไว้คุมไว้ให้มีสติ
อ๋อ
อ๋อคือแต่ก่อนแต่ก่อนคือ
ก็คือไม่มีเลยเลยครอบไว้
เฮ้ย
เตือน
ไม่แต่ว่ามีหลายคนนะที่มีเลขห้าหันหลังครับหันหลังครับ
มีใครอีกอ่ะ
อ่าไปกันอ่าหันหันหลังนี่
ใครครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
อะไรผมมีสติแล้วเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมแค่บังเอิญแบบห้าสิบผมได้ผม
ห้าสิบฮะห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
ความหมายก็คือเลขห้าบวกหนึ่ง
ได้เท่ากับเท่ากับ
ห้า
แปลว่ามีสติอันดับที่หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
เลขห้ามีสติอันดับหนึ่ง
อ่ะ
ห้าบวกหนึ่ง
เท่ากับ
เป็น
หก
หก
เออแล้วเจ็ดอ่ะ
แล้วหกคืออะไร
แต่พี่ห้าสิบเอ็ด
เพราะว่า
เพราะว่าเป็น คนที่มีสติเลขห้า แต่แบบอันเดียวอันดับหนึ่ง
อ๋อ
เอาเป็นว่าหลักการพี่
โอเคโอเค
โอเคครับ
ก็ยังจะไปได้นะ
อ่า
เก่งจริง ก็ต้องจากชุดที่เราเรียกว่ามี